สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับ ทุกท่าน สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมครับ เป็นมื้อที่ สิบสอง ของการกักตัวครับ สำหรับคนมาจากอิสราเอล เหลืออีกสองมื้อครับ สามมื้อครับ มื้อที่สามออกครับ ผมอากาศมื้อนี้ก็ แดดคือเก่าครับ พัทยาครับผม กักตัวมาทั้งหมดแล้ว สิบสอง มื้อ สิบเอ็ด มื้อครับ มื้อนี้มื้อที่ สิบสอง ครับผม ครับมาเบิ่งอาหารเช้ากันครับมื้อนี้ อาหารเช้าก็จะได้เป็น เนี่ยครับ กินอาหารไทยๆครับ ผัดหมูใส่กะหล่ำดอกครับผม กับทอดลูกชิ้นครับผม ครับผม มื้อนี้ก็จะ มีรายการ เบิ่งหนังไปเรื่อยๆครับ เล่นเกมเบิ่งหนังไป นอนอย่างเดียวครับ เสียเวลาขนาดครับ มากักตัวนี่ หาเฮ็ดเด้อครับเด้อ กักตัวบ่แม่นแนวเด้อ อยู่ไปอยู่มาก็อยากอยู่ต่อล่ะนี่ สบายแรง เฮ็ดหยังมีคนหาข้าวให้กินครับ ตื่นเช้ามามีหาข้าวมาให้กินจั่งซี้ล่ะ ครับผม บ่ได้เสียเงินจักบาทครับ ครับผม คลิปเช้านี้ก็ รอชมอาหารเที่ยงนะครับ มาเลยครับ คาบเที่ยง วันที่ สิบสอง ของการกักตัวครับ มาช้าครับ แต่ว่าก็มานี่ครับ นี่มันผัดคือแกงครับเนี่ย น่าแกงเผ็ดหรือแกงเขียวหวาน น่าจะเป็นแกงเผ็ดนะครับ มีโอ้ บักม่วงครับ โอ้โห ช่วงนี้เน้นของหวานนะครับ บ่รู้เป็นหยังนะครับ เน้นของหวานให้คนกักตัวนะครับ ข้าวครับ ผมว่าจะเฟลแล้ว โอเคครับ แกงเขียวหวานไก่ กับข้าว บ่ได้สีข้าวบ่ ได้ข้าวน้อยแท้เนี่ย ครับผม ม่วงครับ จิ้มรสดีแน่เนาะ สุดยอดครับ ครับผม รอชมอาหารเย็นเลยครับ ครับผม คาบแลงออกมาครับมื้อนี้ โอ้ ผมนอนสับหัวแลงตื่น เพิ่งตื่นครับ เกือบมืดครับผม ห้าโมงครึ่งครับผม อาหารแลงมื้อนี้ก็เป็นผัดไก่ใส่หอมแล้วก็ใส่พริกหวานครับ จักสูตรใดครับ ผมว่าเขาเจ้าความคิดคือสิตันแล้วล่ะ เฮ็ดแนวกินหลายหลายก็ได้ ครับมีส่ำนี้ครับ มีน้ำซุปครับ ผมก็เก็บประสบการณ์การกักตัวครับผม นอนอย่างเดียวครับ จักหน่อยเดี๋ยวออกไปแล้วสิบ่มีเวลาเด้ครับบัดนี้ สินอนทำงานเต็มที่ครับผม งานเต็มหน้าเลย นี่เพราะว่ามีเทิงรถเกี่ยวรถไถ ทั้งไก่ตอกไก่ตี โอ้ หลายอย่างครับ สิเฮ็ดนี่ มันว่าเสียเวลาผมขนาด ครับผมรอชมคลิปต่อไปเลยครับพรุ่งนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามครับ สวัสดีครับ